สวัสดีครับเช้าเช้ามาออกกำลังกายนะครับมาออกกำลังกายเนาะ ก็ สำหรับท่านที่สงสัยงวยงงในดงกล้วยนะครับว่าเอ๊ะประกันสังคม มันเข้าครม.ครั้ง สุดท้ายเนี่ย ยังไม่มีหมายกำหนดเลย นะครับ แล้วจะบอกว่าใกล้จะถึงวันได้ยังไง มันเป็นอย่างนี้นะครับการเข้าครม.ในครั้งนี้นะครับ เป็นการ เอางี้เอาแบบชาวบ้านเข้าใจนะครับเป็นการเอาเข้าเพื่อ ปรับเปลี่ยน ตัวพรบเสนอแก้ปรับพรบแล้วก็ประกาศใช้ ในส่วนของเงินบำนาญชราภาพ ประกันสังคมสำหรับคนที่มีอายุห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ขึ้นไปหรือส่งประกันสังคมครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปี ทุกอย่างต้องเข้าเงื่อนไขและองค์ประกอบ นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าครม.ในรอบนี้ ไม่ใช่นัดชี้ชะตาครับ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับหลายท่านคงยังงงงงวยเอ๊ะทำไมคุณหนุ่มออกข่าวแปลกๆประหลาดกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็นี่แหละครับฉบับ ฉบับบ้านๆเลย นะ ประกันสังคมนะครับเขาได้มีการเอาเข้าครม.ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดคือสิบเอ็ดเมษายน นะครับแล้วก็ ทำประชาพิจารณ์เดือนตุลาคมตั้งแต่หนึ่งตุลาไปจนถึงสิบเจ็ดตุลา ก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับตอนที่ ทำประชาพิจารณ์เนาะทั้งบอททั้ง ไอ โอ โอ ไอ อะไรก็ไม่รู้ไอ้กลุ่มผู้ไม่หวังดีมีการ ไปยื่นร้องเรียนยิ้วยิ้วยิ้วพวกเนี้ย นะฮะก็ฝ่าฟันมาได้จน เห็นชอบหมดทุกอย่างแล้วครับ การที่เอาเข้าครม.พี่น้องไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยถ้าครม.ไม่ผ่านล่ะไม่ใช่ นะครับเป็นการปรับแก้พรบนะครับแล้วก็กำหนดวันที่จะจ่ายเงินให้กับท่านท่าน ผู้ที่มี สิทธิ์ในประกันสังคมมีสิทธิ์ในบำนาญชราภาพ เข้าใจตรงกันนะครับ นะ วิ่งไปกี่รอบแล้วก็ยัง ไม่มีเหงื่อเลยนะครับเพราะว่าอากาศเย็นมากนะครับที่ระยอง หนวดเขาลุงลังยังไม่ได้โกนเลยวันนี้มา พูดคุยให้ฟังแบบ คร่าวๆนะครับก็คือแบบมาตอบสั้นๆอ่ะสำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับประกันสังคมบำนาญชราภาพเดี๋ยวผมเสริมให้อีกนิดนึง คนที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพฟังไว้นะครับ คือคนที่ส่งประกันสังคมมาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน หรือสิบห้าปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับ สำหรับท่านใดที่ส่งไม่ถึงตามนี้ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ก็คือจะได้เงินบำเหน็จก็คือเป็นก้อนเข้าไปตรวจสอบได้ที่แอป เอส เอส โอ Plus นะครับ ท่านกดเข้าไปท่านจะเห็นไปดาวน์โหลดมาผ่าน Play Store Google Play Store หรือถ้าเป็น iPhone ก็ผ่าน เบราว์เซอร์ของ Safari Safari นะ เพราะฉะนั้นก็ดาวน์โหลดมาดูกันนะครับ สมมุติเห็นยอดเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท วันที่คุณไปรับเงินบำบำเหน็จที่เป็นก้อนน่ะคุณ คุณก็จะได้แสนกว่าๆเพราะมันมีดอกเบี้ยที่เขาเอาไปลงทุนนะเช่นเอาไปสร้างตึกซื้อตึกอะไรประมาณนี้นะ <laughs> นะหรือบิน first class อย่างเงี้ยก็เป็นการลงทุนนะท่านผู้ชมนะผมไม่ได้มาเอ่อกระนักกระแหนนะ <laughs> แต่มันเป็นเรื่องจริงสร้างปฏิทินอย่างเงี้ยอืม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับ ท่านที่จะรับเหมือนกันครับบำเหน็จก็ต้องอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปี และต้องไม่เป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า จึงจะมีสิทธิ์รับ นะครับ หากท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ต้องห่วงครับรับได้ทั้งบำเหน็จและบำนาญ นะไม่งงนะผมพูดกลับไปกลับมาระหว่างบำเหน็จกับบำนาญน่าจะเข้าใจเนาะบำนาญคือส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบหรือสิบห้าปีบำเหน็จคือส่งไม่ถึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอายุห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ครับ เห็นไหมครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ออกไปนะครับเพื่อรับสูตรแคร์ของประกันสังคม นะครับที่จะอาจจะมีผลในเดือนมกราผมไม่มิบังอาจไประบุวันแล้วตอนนี้นะครับปกติผมจะระบุอยู่ที่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแต่ตอนนี้ใช้คำว่า ใช้คำว่า ต้น ต้นปีก็แล้วกันต้นปีหกเก้าเนาะ เพราะว่าเผื่อจะปรับเปลี่ยนพรบ อะไรนะครับอาจจะมีการล่าช้าไปนิดนึงแต่ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนครับสูตรใหม่บำนาญชราภาพที่เป็นเกราะคุ้มกันให้กับ มาตราสามสิบสาม และยังส่งผลดีกับมาตราสามสิบสามและมาต่อมาตราสามสิบเก้า นะครับจากใครที่ได้น้อยๆอยู่ พันเอ็ด พันสอง พันสาม พันสี่ พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด คุณก็อาจจะได้รับอยู่ที่ เท่าไหร่ฮะ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เป็นไปได้สูงมากนะครับ อืม นะก็วันนี้มาพูดคุยให้ฟังแค่ สั้นๆกระชับได้ใจความนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมไว้นะครับ ข่าวสารออกมาใหม่ๆจะรีบนำมาอัปเดตเลยนะครับสวัสดีครับ